ฉันน่าจะคิดมากไป เขาคงกำลังดูเมนูที่อยู่ข้างหลัง แล้วใครเป็นคนเริ่มกันเลิกนี่ล่ะ เธอสินะ นั่นก็สมเหตุสมผลอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังโต้ตอบกับผู้คนที่แตกต่างออกไป เป็นเรื่องปกติที่เธอจะตั้งเป้าหมายไปที่ผู้ที่มีโอกาสสูงกว่าแล้วนะ เธอกำลังพบปะกับ ซี อี โอ แล้วก็ ซี เอฟ โอ แล้วนะ เธอจะไม่ไปจับตาดูเสมียนเล็กๆในธนาคาร ใช่แล้วล่ะ เธอกำลังไต่บันไดนั่นอยู่ เอาละตอนนี้ลืมเรื่องเก่าๆไปได้แล้วนะ นายจะไม่มีวันได้สิ่งใหม่ หากนายไม่จำกัดสิ่งเก่าทิ้งไป ใช่แล้ว นายไม่มีสาวๆจำนวนมากมาต่อแถวรออยู่เหรอ ใช่แล้ว เจิ้งชื่ออี้น่ะ ดูไม่เหมือนผู้หญิงที่นายจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะ มาแล้วครับ กุ้งสดสี่ชิ้นพร้อมเสิร์ฟ พร้อมสำหรับการสั่งซื้อกลับบ้านแล้วครับ ไปกันเถอะ ถึงเวลาที่จะเล่นเกมของเราต่อแล้ว เธอตกหลุมในห้องน้ำหรือเปล่า
อืดชืดและแฉะ ขออภัยที่คุณต้องรอนานนะคะ
เจิ้งชื่ออี้เงยหน้าขึ้นสิ ช่างสวยงาม ดวงตาคู่นั้นช่างโตจริงๆ แต่คุณมีสายตาที่แย่มากต่อผู้ชายนะ
ฉันไม่หิวแล้วค่ะ พาฉันกลับบ้านเถอะ ฉันกำลังจินตนาการไปเองหรือว่าเขากำลังอารมณ์ไม่ดีกันนะ ทำงานดึกจนไม่มีเวลากินข้าวเลย หิวจนแทบจะหมดแรงอยู่แล้ว คำสั่งซื้อของฉันมาแล้ว
คุณเจิ้งครับ เก้ารสชาติมาส่งให้ถึงที่แล้วครับ
ฮะ ฉันได้สั่งร้านนี้ไปจริงๆเหรอ เวอร์ชันดีลักซ์เพิ่มไข่ปู น้ำซุปน้อยไม่แฉะง่าย ถ้าฉันจะไม่ผิด ร้านเก้ารสชาติไม่มีส่งนี่นา แล้วฉีหยานจัดการมันได้อย่างไร ด้วยเงินเหรอ หยานน้อยจากตระกูลฉีช่างเป็นคนเอาใจใส่จริงๆขอบคุณสำหรับความรักนะคะบอส ฉันกำลังจะรับประทานค่ะ ช่างสังเกตจริงๆด้วย เกลียดต้นหอมจัง
คนกินยาก
ป้ากับม้าของฉันไม่สนใจในสิ่งที่ฉันทำ แต่คนกลับยังอยู่ที่นี่เอาใจใส่ฉัน ฉีหยันคุณก็รักแฟนที่คุณเลิกกันแบบนี้เหรอ
ทำไมนายถึงเลิกกันกระทันหันกับเจิ้งฉืออี้เหรอ น่าเสียดายที่พวกนายเลิกกันเนาะ ทุกคนต่างพูดว่าพวกนายดูดีเมื่ออยู่ด้วยกันเนาะ ทำไมล่ะ แฟนเก่าของเธอไม่เคยสนใจงั้นเหรอ
ไม่ค่ะ ทำไมเขาต้องสนใจเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ด้วย
ฮะ
แต่ว่า หากคุณเป็นแฟนฉัน ฉันคิดว่าคุณคงจะสนใจ